สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คิดได้แค่นี้ ประชาธิปัตย์ป้องจุรินทร์หลังโดนฝ่ายค้านแฉคาสภา ย้อนจำนำข้าวก็โกง เด็กประชาธิปัตย์ป้องจุรินทร์แจงสภาชัดไม่เกี่ยวทุจริตถุงมือยาง ซัดฝ่ายค้านใช้ข้อมูลเก่าเหน็บไม่ปล่อยเลยเถิดเหมือนโกงจำนำข้าวที่เตือนแล้วยังเพิกเฉย ที่รัฐสภานายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์แถลงกรณีที่นายประเสริฐ จันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย อภิปรายไม่ไว้วางใจ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในประเด็นการกระทำสัญญาซื้อขายถุงมือยางขององค์การคลังสินค้า อคส อาจไม่โปร่งใสว่านายจุรินทร์ได้นำข้อมูลมาชี้แจงในสภาได้ชัดเจนทุกประเด็นให้ประชาชนเข้าใจถึงที่มาของเรื่องนี้ต่างจากที่ผ่านมาที่ไม่เคยมีรัฐมนตรีคนไหนดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนต่างๆอย่างเด็ดขาดแต่เมื่อนายจุรินทร์พบว่ามีพิรุธและอาจเกิดการทุจริตในเรื่องดังกล่าวได้ย้ายผอ.อคส.พร้อมกับตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและแจ้งความต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินที่เกี่ยวกับธุรกรรมสัญญาซื้อขายรวมถึงแจ้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อระงับยับยั้งไม่ให้มีปัญหาเป็นการดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาเอาจริงและเด็ดขาดจนต่อมาปปง.สั่งอายัดเงิน สองพัน ล้านบาทนายราเมศกล่าวว่าขอย้ำว่านายจุรินทร์ยึดมั่นในความซื่อสัตย์เมื่อเทียบเคียงกับกรณีจำนำข้าวที่มีการทักท้วงจากภาคเอกชนฝ่ายนิติบัญญัติผ่านกระบวนการตั้งกระทู้ถามและอภิปรายไม่ไว้วางใจตามกระบวนการในรัฐสภาเพื่อเตือนว่ามีการทุจริตจำนำข้าวอีกทั้งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินปปช.ได้เตือนถึงสองครั้งถามว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์ในขณะนั้นทำอย่างไรบ้างนายประเสริฐชี้นิ้วใส่คนอื่นแต่นิ้วที่เหลือกลับชี้เข้าหาตัวเองแม้เรื่องไปถึงศาลฎีกามีการเตือนแล้วแต่ก็ยังทิ้งช่วงเอาไว้จนเกิดการทุจริตทำให้งบประเทศเสียหายเกือบหนึ่งล้านล้านบาทหากนายจุรินทร์ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตก็คงปล่อยให้ดำเนินการโดยไม่มีการระงับไปแล้วแต่การดำเนินคดีทางแพ่งและทางวินัยแสดงให้เห็นว่าไม่ได้นิ่งเฉย คนที่อธิบายเรื่องนี้หยิบยกมาเฉพาะของประเด็นที่เกิดประโยชน์ต่อตัวเองแต่ไม่อ่านละเอียดในรายงานของคณะกรรมการพาณิชย์ดังนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ไม่มีน้ำหนักและเป็นข้อมูลเก่ารัฐมนตรีได้แก้ไขโดยระงับยับยั้งไว้แล้วแต่ต้องการเพียงแค่จะกล่าวหานายจุรินทร์ว่าไม่ดำเนินการอะไรแต่พยานหลักฐานที่นายจุรินทร์ได้ชี้แจงต่อสภาชัดเจนว่าไม่ได้สมคบกันทุจริตและดำเนินการตรงไปตรงมาทั้งนี้ฝ่ายกฎหมายของพรรคได้ให้เจ้าหน้าที่ถอดเทปทุกคำพูดของนายประเสริฐแล้วถ้าไปเกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์จะต้องมีการปกป้องและดำเนินการเกี่ยวกับคนที่ทำให้พรรคเสียหายต่อไปแต่ถ้าไปพาดพิงถึงคนอื่นก็ไปตอบแทนไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ